แปดราศีช่วงนี้ดวงเฮงได้โชคใหญ่หล่นทับรับเงินล้าน จำวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อาจารย์จะมาบอกข่าวดีครับมีแปดลัคนาราศีครับที่จะโชคดีร่ำรวยนะครับ เน้นจากการเสี่ยงโชคเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าอาจารย์จะใช้ดวงดาวจรนะครับในวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ครับเป็นวันออกรางวัลครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะถูกจากอะไรได้จากไหนมีคำตอบให้แน่นอนครับ เรามาเริ่มที่ลัคนาราศีแรกครับก็ต้องเป็นชาวเมษเลยนะครับเพราะช่วงนี้ดวงดีดวงเฮงดวงปังมากครับ ดาวพฤหัสราชาโชคทับตัวราหูก็เทวีโชคทับตัวดาวการเงินก็เป็นราชาโชคอีกครับไปลอยอยู่ในเรือนพันธุครับพันธุดาวจันทร์ก็ไปลอยอยู่ในเรือนการเงินสลับเรือนกันพอดีครับในวันที่สิบหกมิถุนาโอ้โหอันนี้ จัดเลยนะครับเลขบ้านเลขรถมาแน่ๆเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับแต่อาจจะต้องมีสลับกลับหน่อยนะเช่นสองหกหกสอง สองสี่สี่สองโอ้โหแล้วในเรือนการเงินมีทั้งจันทร์พุธมฤตยูโอ้โหโดดเด่นมากกระจุกกันอยู่ถึงสามดวงเลยนะครับ และดาวศุกร์ดาวการเงินก็ไปเจอคู่มิตรดาวอังคารดาวอังคารก็ตัวเราเองนะครับศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาแปลว่ายิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี เลขบ้านเลขรถเนี่ยมีเกณฑ์จะออกหยิบจับอะไรได้เงินได้ทองไปหมดนะครับโอ้โหนี่ละได้ถ้าได้นี่ได้เยอะนะครับเพราะว่าดาวศุกร์การเงินเป็นราชาโชคก็ยิ่งใหญ่เหมือนพระราชาดาวพระจันทร์เจ้าเรือนพันธุบ้านรถก็เป็นมหาอุดก็มากมายเห็นไหมแล้วเป็นรอยสถิตอยู่ในเรือนการเงินโอ้โหจังหวะดีๆอย่างนี้นะถ้าดาวพื้นดวงตั้งรับดีจรดีนี่โอ้โหถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งได้หมดนะครับตรงนี้นั้นก็ยินดีด้วยนะครับกับชาวลัคนา ราศีเมษครับ ต่อมาครับก็เป็นลัคนาราศีมิถุนครับ มิถุนเนี่ย ดาวเจ้าเรือนลาภะก็ดาวอังคารเห็นไหมครับก็ไปสถิตอยู่ในเรือนการเงินอ่านะครับแล้วดาวโชคลาภดาวอังคารก็ไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ก็คู่มิตรในเรือนการเงินดาวศุกร์ก็เป็นราชาโชคครับเห็นไหมก็ต้องมีโชคและดาวในเรือนลาภะเนี่ยโชคโชคทั้งนั้นเลยนะครับ พฤหัสเป็นราชาโชคราหูเป็นเทวีโชคอ่ะจะซื้อกับผู้ชายจะซื้อกับผู้หญิงอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือตัวเลขเนี่ยเนื่องจากดาวศุกร์เห็นไหมไปประกบอยู่กับดาวอังคารโชคลาภ ดาวศุกร์มาจากภพอะไรภพปุตตะ ปุตตะก็แปลว่าอะไร ลูกบริวารคนอายุน้อยกว่านี่แหละมีเกณฑ์จะให้โชคเรา นะครับเพราะนั้นไปซื้อคนอายุน้อยกว่าหรือลูกบอกเลขอะไร บริวารบอกเลขอะไรหลานเหลินอะไรเงี้ยได้หมดหรือสัตว์เลี้ยงยังได้เลยให้เขาหยิบเลขอ่ะเห็นไหมเขาเขี่ยเลขอะไรก็เล่นเลขนั้นได้เลยนะครับมีเกณฑ์ที่จะถูกแต่ฝากหน่อยครับดาวโชคลาภเป็นนิดเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้ออกตรงๆไงสามหกหกสาม สองหกหกสามยิ่งดาวการเงินดาวจันทร์เราตอนออกอยู่ในเรือนวินาศ แต่ดาววินาศก็ดาวศุกร์อ่ะก็มาอยู่ในเรือนการเงินเราสลับสลับเรือนเกษตรสลับเรือนแปลว่าต้องสลับ ออกแล้วกลับด้วยเล่นเผื่อสามหกหกสาม สองหก หกสอง ห้าแปดแปดห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วตัวเลขที่โชว์เนี่ยเป็นตัวเลขที่โดดเด่นสำหรับชาวเมถุนนะครับในวันที่สิบหกนี้ยินดีด้วยเลยนะครับ อ่าต่อไปครับ ก็ต้องเป็นชาวกรกฎสิครับ กรกฎเนี่ยดาวศุกร์ดาวโชคลาภเนี่ยทับตัวและดาวตัวเองดาวจันทร์เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนลาภะร่วมกับดาวพุธดาวคู่มิตรโอ้โหเป็นวันดีมากๆเลยนะครับวันหนึ่งเลยนะวันที่สิบหกเนี่ย เพราะนั้นเลขที่เกี่ยวกับใครก็เกี่ยวกับตัวเรานะไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขที่เราชอบมาได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราไปรู้สึกกับเลขบ้านเลขรถอีกก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนพันธุแปลว่าบ้านรถ ทับตัวเราได้ราชาโชคซื้อกับผู้ชายไว้ก่อนผู้ชายให้โชคนะครับ เนี่ยเลขบ้านเลขรถเลขอายุเลขวันเกิดเลขโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ดาวเกตอีกครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวานี่พารวยครับ เช่นไปไหว้พระขอพรแล้วจุดธูปเสี่ยงโชคจุดประทัดอะไรเงี้ยได้เลขอะไรก็เล่นเลขนั้นได้เนี่ยฮะมันมีได้หลากหลายช่องทางนะครับหรือถ้าไม่ได้ถูกหวยถูกเบอร์อะไรอย่างนี้นะก็ได้จากการทำมาหากินก็ยังได้ นะครับเรียกว่าตอนนี้เนื้อหอมหยิบจับอะไรดูดีไปหมดพระจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักได้ปทุมเกณฑ์เอออันนี้ก็เสริมนะครับไปซื้อที่เขามีใกล้ๆดอกบัวเพราะปทุมคือดอกบัวอะไรแบบนี้นะครับถ้าเจอจะซื้อได้เลยถ้าไม่มีเราสร้างโอกาสได้ครับเช่น เราไป ไหว้พระใช่ไหม ตอนไหว้เนี่ยเขาก็จะมีดอกบัวให้เราอะไรแบบเนี้ย นะครับเราก็เลือกดอกบัวมันจะมีดอกดาวเรืองดอกบัวดอกกุหลาบอะไรเงี้ยเราเลือกดอกบัวไว้เลยนะครับเพราะปทุมเกณฑ์นี่จะดีกับเรื่องดอกบัวแล้วก็เสี่ยงโชคมีเกณฑ์ถูกอ้าวได้อีกนะครับโอ้โหคนกรกฎมาฟังเยอะๆโชคลาภโดดเด่นมาก ถึงแม้ว่าดาวการเงินวันที่ออกดาวการเงินเป็นวินาศแต่วินาศก็ได้ราชาโชคครับเห็นไหมเพราะนั้นมีเกณฑ์ถูกทั้ง หน้าทั้งหลังเลยอ่ะถ้าพื้นดวงเดิมดียิ่งถูกเยอะครับอ่าบอกอย่างนี้เลยนะนั้นยินดีด้วยครับ ต่อมาครับลัคนาราศีกันสิครับ กันนี่แหละมาแล้วนะครับดาวศุกร์ดาวการเงินได้ราชาโชคอยู่ในเรือนลาภะ และดาวเจ้าเรือนลาภะก็เป็นไปอยู่ในภพสุภะลาภะสุภะก็มีความสำเร็จความเจริญในการเสี่ยงโชคอ่าและดาวเจ้าเรือนสุภะก็ไปอยู่ลาภะในวันที่ออกรางวัลพอดีกับวันที่สิบหกมิถุนาแหมอันนี้ก็ดีงามครับจึงเป็นราศีหนึ่งที่ถูกรางวัลได้จะเอาเลขจากไหนดีฮะ ก็เงินเป็นเลขท้ายธนบัตรเราก็ได้หยิบมาได้เลขไหนเล่นเลขนั้นหรือเลขที่เราชอบก็ยังได้หมดเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะดาวพุธดาวตัวเองก็ไปอยู่ในภพสุภะ ดาวโชคลาภดาวจันทร์ก็ไปอยู่ในภพสุภะเป็นคู่มิตรจันทร์โฉมตัวพุธนงเยาว์ แสดงว่า เราสามารถที่จะเล่นเลขที่เกี่ยวกับตัวเราได้แต่เป็นดาวพุธเป็นการสื่อสารไงก็เน้นไปที่เลขเบอร์โทรศัพท์เรานะครับมีเกณฑ์จะออกได้รางวัลเงินแสนเงินล้านกันเลยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเดียวนะครับที่จะได้นะเพราะฉะนั้นชาวราศีกันก็ยินดีด้วยใครเกิดลัคนาราศีนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ต่อมาครับลัคนาราศีสิงห์มาแล้วครับเป็นโอกาสแล้วที่ห่างหายไปนานนะครับแต่จังหวะนี้มามาเพราะอะไรดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวเราเลขหนึ่งโคจรเป็นราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองอ้าวดาวตัวเองดาวอาทิตย์ไปลอยอยู่ในเรือนลาภะแล้วได้ราชาโชคซื้อกับผู้ชายซื้อเลขที่เกี่ยวกับตัวเราและผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าและดาวเกตอีกครับก็เป็นดาวบุญกุศลเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แสดงว่าช่วงนี้นะเน้นเข้าวัดทำบุญหน่อยนะครับนะและอธิษฐานขอพรขอให้ฝันเห็นเลขก็ได้เตรียมสมุดปากกากระดาษจดไว้เลยถ้าออกก็เลขนั้นแหละออกนะครับหรือเลขที่เกี่ยวกับตัวเราหรือเราไปไหว้พระไปจุดธูปที่เป็นตัวเลขไปเสี่ยงเซียมซีไปจุดประทัดอะไรอย่างเงี้ยมีเลขอะไรนั่นแหละเล่นเลขนั้นได้เลยนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนลาภะหรือดาวการเงินเราคือดาวพุธตอนนี้ก็โคจรเข้าเรือนกัมมะด้วยอ่ะก็เป็นอะไรที่ดีนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็ จัดตามนี้ได้เลยใครเกิดสิงห์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ต่อมาครับเป็นลัคนาราศีกุมสิครับ กุมนี่ดาวประจำตัวเป็น เทวีโชคดาวเจ้าเรือนการเงินและโชคลาภเป็นดาวพฤหัสก็ยังได้ ราชาโชคครับเห็นไหมไปรออยู่ในเรือนสหัชชะก็ไปสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงอ่ะเพื่อนบอกเลขอะไรก็เล่นเลขนั้นได้นะครับหรือเราเดินทาง ไปทำบุญเดินทางไปติดต่องานไปติดต่อลูกค้าอะไรก็ตามคือมันเป็นเลขที่ได้จากการสื่อสารเดินทางออนไลน์พบปะเจรจาหรือเลขที่เกี่ยวกับรถเราก็ได้นะครับเพราะว่า เราเดินทางเราต้องใช้รถใช่ไหมอ่าอันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะออกและยิ่งดาวเจ้าเรือนพันธุเกี่ยวกับรถเนี่ยตอนนี้โคจรเป็นราชาโชคด้วยเห็นไหม เลขบ้านเลขรถให้โชคก็ได้หรือเลขที่เกี่ยวกับตัวเราอ่ะอารมณ์คนจะถูกอะครับ คือชอบเลขไหนสะดุดตาสะดุดใจเลขนั้นน่ะก็จัดได้เลยครับก็จะมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆร่ำรวยนะครับใครเกิดกลุ่มคอมเมนต์มานะจะได้ร่วมแสดงความยินดีแต่จะได้มากได้น้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะครับแต่เนี่ยผมทายดาวจรให้เข้าใจตรงกันว่าเฮ้ยดาวจรโดดเด่นมีเกณฑ์ถูกมีเกณฑ์ได้รางวัลนะครับตรงนี้นะก็ลุยได้เลย ต่อไปครับ มาแล้วเหมือนกันนะโอ้โหชาวพิจิกห่างหายไปหลายเดือนครับ เพราะดาวเจ้าเรือนลาภะดาวพุธเนี่ยโคจรเข้ามุมอับแต่จังหวะเนี้ยโคจรเข้ามุมเปิดก็คือเล็งลัคนาเราลาภะเล็งกับตัวเราอ่ะก็มีเกณฑ์ถูกนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าไปอยู่ในเรือนปัตตานีได้เลขจาก คู่ครองแฟนคนรักบอกเลขเขาหยิบเลขอะไรให้พาด้วยกันไปซื้อเนี่ยได้เลขจากแฟนจากคนรักไปก่อนถ้าไม่มีไปซื้อกับเพศตรงข้าม แล้วผู้ชายซื้อกับผู้หญิงแล้วเป็นผู้หญิงซื้อกับผู้ชายอะไรแบบนี้นะครับ แล้วซื้อที่วัดก็ได้ด้วยเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยก็มา อยู่กับดาวโชคลาภพระจันทร์มาจะพบสุภะสุภะแปลว่าวัดวาอารามก็ได้ พระจันทร์เป็นดาวธาตุน้ำอย่างเงี้ยอ่าเพราะฉะนั้นถ้าซื้อใกล้ๆน้ำหน่อยก็จะเป็นการดีนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้นะครับได้โชคได้ลาภอยู่เหมือนกันหรือบางคนไม่ได้เสี่ยงโชคครับลูกค้าเข้าเยอะรัวๆออเดอร์รัวๆออเดอร์จัดหนักจัดเต็มก็ร่ำรวยได้เหมือนกันนะครับช่วงนี้นะดวงดาวเริ่มมาดีแล้วนะครับนะก็จัดไปขอให้ชาวพิจิกร่ำรวยกันนะครับ นะและสุดท้ายแล้วครับท้ายสุด นี่ก็หายไปนานตอนนี้มาแล้วครับชาวลัคนาราศีตุลครับ ตุลเนี่ยดาวประจำตัวตัวนี้ดาวศุกร์ก็เป็นราชาโชคและดาวเจ้าเรือนลาภะอีกครับดาวอาทิตย์ ก็ได้ราชาโชคโอ้โหอยู่ในภพสุภะและยังมีดาวเกตดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาก็อยู่ในเรือนลาภะอีกดาวพฤหัสก็เล็งอีกราชาโชคราหูก็เล็งเทวีโชคเนี่ย ผมพูดมามีแต่คำว่าโชคทั้งนั้นเลยเยอะมากใช้คำว่าโชคได้เปลืองมากชาวราศีตุลนั้นต้องมีต้องมาไม่ทางใดทางหนึ่งไม่ได้จากการทำงานก็ได้จากการโชคลาภได้จากคนอุปถัมภ์อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าถามว่าเลขเอาจากไหนดีเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยจากวัดไปไหว้พระทำบุญจากสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจากการฝันจากการสวดมนต์ภาวนาขอพรอธิษฐานอันนี้ได้จากท่านปู่พญานาคอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับดาวอาทิตย์โชคลาภเป็นราชาโชคก็ซื้อกับผู้ชายผู้ชายให้โชคซื้อที่วัดอะไรอย่างเงี้ยดีหรือซื้อที่แถวแถวที่ทำการไปรษณีย์ที่ส่งของโลจิสติกก็อยู่ในบ้านดาวพุธนะครับอะไรแบบนี้นะครับหรือเลขที่เกี่ยวกับตัวเราก็ได้เพราะดาวตัวเองก็เป็นราชาโชคไง เลขอายุเลขวันเกิดเลขที่สัมพันธ์กับงานเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับว่าเอาเลขมาจากไหนตามวันเกิดเนี่ยไปฟังได้เลยนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยโหดวงดีครับชาวตุลราชาโชคมาแล้วนะครับ เกณฑ์ร่ำรวยครับเนี่ยก็หวังว่าจะ ได้ใช้เป็นแนวทางนะครับในวันที่สิบหกจะได้เฮงๆปังๆร่ำรวยแต่จริงๆแล้วเรื่องโชคลาภที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอยู่กันเป็นเดือนๆนะอยู่ไปถึงนู่นเลยบางทีกลางเดือนหน้าเลยนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับกับแปดลัคนาราศีนะครับแต่แน่นอนครับถ้าดูแม่นๆเนี่ย ต้องดูเจาะลึกนะครับถึงพื้นดวงและดาวจรเนี่ย แอดไลน์ at sign เกตเทวามานะครับหกห้าแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะ แล้วทำตามที่ไลน์บอก และประกันได้ดูภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจอมาครับ หรือจะไปฟังต่อให้จบอาจารย์จะมีบอกว่าดูดวงกับอาจารย์ได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไร มีภาพเฉลิมดวงชะตาก็เป็นภาพดวงเราเองนี่แหละ มีติดตัวประจำตนไว้ดีอย่างไร ฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับ จึงเป็นช่องมหาชนนะครับ ที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับ เพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับ เป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับ ส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับแล้วอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ต่อ